วัสดีตอนเช้านะครับช่วง นี้เดี๋ยวพาเด็กชายธันวาเข้าป่านะครับ เที่ยวป่านะครับวันนี้ครับคลายเครียดนะครับ อาบน้ำเสร็จครับพอดีควานกำลังจะ เสร็จภารกิจในการตัดหญ้าครับให้หาอาหารช้างครับ ก็หาสมุนไพรให้ช้างกิน ตอนเย็นๆนะครับ พลายธันวามหาโชคนะครับสายโยกนะครับสุดหล่อพ่อสุดหล่อครับ เที่ยวป่านะครับดมกลิ่นนะครับ ชมป่านะครับ เดินเลาะครับเดินเลาะ เสียงไก่ป่าวิ่งระวาเอ้ย ไก่ป่าเยอะแยะเลยนะครับเสียงครับ เป็นป่าแล้วนะครับเป็นเขตแดนของอบจนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ครับดูธันวาจะทำยังไงครับ ย้อนแสงหน่อย ไปแล้วนะครับจะไปทางไหนครับ ไป ทำอะไรลูก จะรอควานครับ ไปแล้ว เดินเที่ยวนะครับ ดู ดูครับจะรอควานครับ เดี๋ยวพ่อแซงกับลูก ป่าก็แห้งนะครับตรงนี้นะครับ น้ำมาเม็ดๆ ครับสวัสดีครับตอนนี้ชายธันวานะครับเข้าป่ามานะครับ จะมุ่งหน้าไปที่ ศูนย์คชศึกษานะครับพอดี เรียกกลับไม่กลับครับอยู่เดินมาทางนี้ก็ ตามมาเลยนะครับ ตอนเช้า เช้าสิบเอ็ดก็โมงมั้ง ครับนี่ก็เป็นจะเป็นป่านะครับ ทั้งสองข้างเลยครับของอบจ อันนี้เป็นป่าศูนย์กลางนะครับ ป่าหญ้า ใกล้จะถึงแล้วนะครับ รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้วจะแซงพ่อไปไหน มันแซงหรอกครับ มาเร็ว ถูต้นไม้ครับ มา เร็ว จะลองนะครับแทงนะครับ โอ้โหจะไปลองฝีมือ ดูดูดู หาหักเยอะลูกเอ้ย ถอยมาถอย มา มาเข้าไปยากครับมา เร็วเร็วทางไปนู้นมาเร็วพอไปเร็ว มา เร็ว ถอยมา ฮึ หืมหืม หืม เร็วเร็ว หันมาหันมาหันหน้ามาลูกไม่ใช่เอาคนเดินเลยมาเร็ว โอ้ย เออ เก็บป่ามามามาเร็วเร็วหาสมุนไพรกินเลย มาไหน มา เร็ว มา อืม ป่าครับทางเข้าป่า เร็ว มีทางแยกได้ลูก เร็วเร็ว มีพาไปลงสระ อืมไปเราฝีมือ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ อืม มาเร็ว หืม เอา ทำอะไรจะลองฝีมือ ดูต้นไม้ครับ โยนเสงว่า อะไรวะ ครับดูต้นไม้ครับ มาเร็ว อืมหักใส่หัวเอง มา ถึงทางแยกแล้วครับ มา เร็วเสียงรถมาแล้ว ทางแดง เอา เอง เอา เป็นทางของอบจครับเข้าป่าหญ้าครับมาเข้าป่าใหญ่แล้วลูกมามา เร็วงั้นไปเข้าศูนย์มา นี่ มามาแล้วต้อมฮะ มา หืม มาเร็ว เองจะไปไหนเข้าศูนย์บ่ มา กลับบ้านเร็ว ไปไปไหนก็ไป เดินในทางครับเป็นทาง ตรงกลาง ป่าใหญ่ครับ เป็นทางเข้าศูนย์นะครับ เข้าอบจลานแสดง